สวัสดีครับทุกคนครับ Heroes Hub ครับ วันนี้จะเป็นหยิบ งานเก่ามาให้ดูกันนะครับ อันนี้ผมไปเจอมาพอดีเลยนะ ราคากำลังดีด้วยนะก็เลยซื้อมาครับ แล้วก็เป็นสายเราด้วยเลย <laughs> ยิ่งยิ่งโดนแล้วยิ่งโดนเลยครับ มันก็คือเอ่อเป็นงานอิชิบันกุจินะครับ ของค่ายเบเทสโตนะ ก็คือ SD RX-78-2 GUNDAM ครับอ่าคือตัวปู่ที่เป็นงานของอิชิบันกุจิเมื่อปีเอ่อเดี๋ยวนะเขาน่าเขียนอยู่นะครับพูดนะสองพันสิบสามครับนี่เป็นงานเก่าเมื่อสองพันสิบสามงานเก่ามากนะน่าจะตอนนี้น่าจะหายากมากดูครับตรงต้องหาซื้อตามงานค่ายมือสองนะ งานที่เขาเพราะว่านี่ผมไปเจอจากร้านประจำที่ขายของเล่นมือสองเหมือนกันนะครับ ก็ ถือว่างานดีงานงานดีเลยครับ อันนี้เพราะว่าผมซื้อมานี่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ คุณค่าแห่งรุ่นแรกครับ หรือผมเรียกว่าแบบคุณค่าแห่ง The First นะครับ ก็คือ ผมชอบนะ การที่การที่ค่าค่าเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวละครเนี่ยยังให้ความสนใจยังให้คุณค่ากับตัวละครรุ่นแรกครับ อย่างถ้าเป็นฝั่ง ดี ซี ก็ต้องซูเปอร์แมนใช่ไหมมาเวลก็ต้องกัปตันอเมริกาอ่าถ้าเป็นไรเดอร์ก็ต้อง วี หนึ่ง หรืออิชิโกะอุลตร้าแมนก็นะครับคืออุลตร้าแมนตัวแรกเลยฮะ เหมือนกันครับ ถ้าใครตาม Gundam หรือวงการกันพลาเองเนี่ยก็ดูว่าปู่เนี่ยมาบ่อยมากขนาดการ์ตูน ปีเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าครับปีตูนปีเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับปู่ยังมีออกมาตลอดยี่สิบห้าสิบกว่าปี ใช่ปะตอนนี้นะสี่สิบห้าสิบปีสี่สิบห้าสิบปีนะปู่ยังคงออกมาตลอด อาจจะไม่โผล่มาในการ์ตูนซะทีเดียวอาจโผล่มาในสื่ออื่นเช่น เกมของเล่นอ่ะยิ่งยิ่งเกมเนี่ยคือบ่อยมากถูกไหมเราเห็นปู่บ่อยกันมาก ของเล่นนี่ก็เอาแบบมามาจ้างเลยอะปู่คือไม่ไม่ว่าจะออกลายใหม่มาโดยเฉพาะฉากกันผ้าใช่ไหมถ้าเป็นยิ่งฉากกันผ้าเนี่ยอ่ะปู่ก็ออก เอส จี เอ็ม จี อาร์ จี อะไร Perfect Grade พี จี Mega Size ก็เป็นปู่หมดใช่ไหมฮะ SD ลายใหม่ก็ออกปู่คือเรียกว่าปู่คือ การที่เขา เลือกตัวนี้มามันผมเลยมองว่ามันมันดีเหมือนกันนะเพราะว่า มันคือการแบบ ให้คุณค่าของจุดเริ่มต้นเสมอว่ากว่าอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย เราต้องเริ่มจากอะไร เหมือนกันครับ Gundam ตัวนี้ ก็คือไทยแหละเขาชื่อชื่อ Gundam มีแค่นี้รุ่นรุ่นรุ่น mass product ซะด้วย ก็คือ Gundam เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัว ตัวที่ว่าเปิด จักรวาลให้ Gundam เนี่ยตอนนี้ขยายไปไกลเลยฮะนอกจาก ยู ซี ก็มี เอ ซี ซี โอ้ยเยอะไปหมดนะมันหลากหลายมากผมพูดไม่หมดกันนะ ก็ก็มันคือคุณค่าของ The First ครับทำให้ผมอยากเก็บไว้เพราะว่ามันคือเรียกว่า เหมือน เหมือนถ้าคุณชอบชาดับเบิลคุณต้องซื้อซา ซา แซกชาไนติงเกลซาซาบิครับพวกหุ่นสีแดงนี่ครับคุณต้องซื้อมาเพื่อบูชาใช่ไหมใช่ไหมครับคนที่รัก GUNDAM คนที่ชอบซีรีส์ RX เจ็ดแปดก็ต้องมีปู่เอาไว้มีปู่เอาไว้ประดับบ้านนะ เรียกว่ามันคือมันคือ The First ถูกฮะ ซื้อที่บอกว่าผมจริงผมแกะลองมาดูแล้วล่ะแล้วก็ลองแล้วก็เอาใส่กลับไปใหม่เพราะว่าอยากให้ดูครับอยากให้ดูอยากให้ดูนะว่าเออเดี๋ยวมันใส่โอเคครับเมื่อกี้เออพอผมเช็คดูเห็นในกล้องบอกว่าเห็นว่าแสงจากหน้าต่างมันเข้านะก็เลยผมบอกเออสลับมุมห้องก่อนนะครับสลับเป็นมุมก่อนนะได้เห็นชัดๆครับคือก็คือเพราะว่า พอมันอยู่อย่างเงี้ยเหตุผลที่ผมเอาใส่กลับเข้าไปให้ดูก่อนเพราะว่า ไม่ใช่ว่าอยากอยากให้ดูเหมือนแกะสดอะไรนะแต่ว่า พอมันดูอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันดูขลังแปลกๆ ที่ผมไหมพอมันอยู่ในแพคเกจจิ้งสมบูรณ์แบบอย่างเงี้ยมันรู้สึกดู แบบมี มีพลังบางอย่างมีรู้สึกแบบ คุณค่าอย่างมันเออแล้วออกมาครับเพราะว่ามันอยู่ในกล่องสมบูรณ์ คุณค่าเลยสมดูดูสุดูแบบโห ใช่เลยมันมันดูแบบ <laughs> บอกไม่ถูกอ่ะแต่คือมันคือความรู้สึกแบบว่า พออยู่ครบๆอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบขลัง ดูแบบโอ้ได้สัมผัส มันดูยิ่งใหญ่เงี้ยเพราะว่ามันเป็นงานที่สมบูรณ์แบบมากครับนี้ผมจะว่าตัวอื่นที่ตาขายอยู่ร้านมือสองที่ไม่เจ้าหาได้ป่าครับแล้วคือต้องเรียกว่า กล่องนี้สมบูรณ์แบบมากๆนะฮะ แล้วจะกล่าวหมายคือมันกล่องมันมันก็มีบุบบุบเบี้ยวๆบ้างครับแต่คือ ป้าวัสดุแบบมากครับเดี๋ยวนี้จะแกะดูนะ ทีนี้ก็ดูกันครับข้างในเป็นไงบ้างนะ สิ่งหนึ่งที่พิเศษในกล่องนี้คือ เดี๋ยวนะผมต้องเปิดลงมาข้างบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะมันมีถาดปูอยู่นะครับ นี่ฮะ โอเคครับ ทีนี้ก่อนที่จะดูตัวหุ่นกันนะครับตัวปู่นะผมจะดูอย่างก่อนนะครับก็คือ ในกล่องนี้ครับจะมีอย่างพิเศษพิเศษอยู่คือ โอเค นี่ครับมันคือฉาก นั่นเองครับฉากจำลองซึ่งน่าจะเป็น น่าจะเป็นฉากในยานไวท์เบสอะผมไม่แน่ใจนะมันดูไม่ใช่เลยมันดูไม่ใช่ที่ปล่อยหุ่นเลยฮะมันดูมันดูเป็นเหมือนห้อง เหมือนห้องวิจัยมากกว่าห้องวิจัยพัฒนาหุ่นอยู่นะครับมันแต่คือเนี่ยฮะผมชอบอย่างนี้คือเขามีฉากให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะลองไปติดกาวแล้วก็ลองตั้งปู่ดูนะครับอาจจะดูขลังน่าดู ทีนี้ พระเอกของเราครับงานนี้ ปู่ ซึ่งอีกหน่อยอีกสิบปีผมคงจะได้คำว่าทวดนะฮะเพราะว่าโอ้โหอยู่กันมานานเหลือเกินนะครับออก ออกกี่ออกลายใหม่ออกงานอะไรนี่คือปู่มาหมดทุกอย่างนะครับ โอเคครับทีนี้ผมจะถ่ายอย่างนี้ดูก่อนนะฮะเพราะว่าเออเออมันมันตั้งดูไม่ได้ครับอย่างนี้เดี๋ยวผมจะพาไปผ่านเออถือดูก่อนถือไปก่อนนะฮะ ทีนี้มาดูข้างในกันนะครับมีอะไรบ้างนะก็คือนี่นะครับก็จะมี ตัวของปู่นะครับ ที่เรียกว่าห่อพลาสติกมาอย่างดีเลยนะฮะถ้าถ้าถ้าตอนเอามาใหม่เขาจะห่อไว้เลยนะครับห่อไว้อย่างดีเลยนะนี่ผมแกะมาแล้วล่ะ คือเป็นตัวปู่นะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆกันนะ ว่า งดงามครับ ถือว่าสวยงามงดงามมากคือ ใช่เลย <laughs> คือที่อัพ ยิ่งถ้าถ้าตอนนี้ใครเล่น Super Robot อยู่ครับภาคล่าสุดนะครับ Super Robot สามสิบนะเห็นก็คือจะมี unit ปู่มาด้วยนะฮะซึ่งใช่เลยครับพอผมลองดูมุมอย่างเงี้ย มันคือปู่ เวอร์ชัน Super Robot อย่างว่าเอออย่างว่าด้วยครับคือมันของค่าย Banpresto นะเจ้าของลิขสิทธิ์เกมนะครับก็ต้องทำส่งมาได้เหมือนปู่แล้วฮะ เนี่ยโหด้านหน้านะครับ ปู่โหสวยงามมาก สวยงามจริงๆครับมันดีงามจริงๆปู่ โอ้ ข้างๆฮะยิ่งใช่เลย นี่ครับแล้วก็ส่วนหัวตัว ขาแขนนะครับแล้วก็ backpack นะครับ backpack ของปู่นะอ่า beam saber ติดตรงนี้ครับดึงไม่ออกไม่ได้ครับตอนนี้ beam saber นี้ดึงออกไม่ได้ครับติดไว้เฉยๆอย่างเดียวนะ มันทำมันจะดึงอะไรไม่ได้เลยครับโอเคนะ โอเคครับ โอเคฮะต่อไปนะครับก็แน่นอนครับจะมี เดี๋ยวผมเรียงตามอาวุธปรากฏที่เห็นกันนะ ผมอาจจะเรียงไม่ถูกหลังๆเรียงไม่ถูกเพราะว่าผมไปดูดูคือดูแค่เวอร์ชันที่เป็น movie สามตอนจบนะครับของตัว GUNDAM นะใครใครสนใจดูการ์ตูน GUNDAM นะอันนี้เอ่อนอกจากในช่อง Gundam Info แล้วมีใน Netflix ด้วยนะครับจะมีเป็น movie ยาวสามตอนจบนะฮะ ก็ใครสนใจเริ่มจากวัน GUNDAM ไปลองดูได้นะฮะอาจจะภาพกลับไปหน่อย ครับต่อไปก็คือ จ้า beam saber ครับ beam saber อาวุธคลาสสิกในจักรวาล GUNDAM นะเรียกว่าเป็นหน่วยอาวุธสามัญแห่งจักรวาลตูน GUNDAM ครับคือ ต้องมี beam saber หนึ่งร้อยตัวหนึ่งไม่ใช่ beam saber ต้องเป็นสักอย่างครับมันมันเป็นสูตรสำเร็จยิ่งถ้าใครไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ว่าหลักสากลแห่งการออกแบบ เอ็ม เอส ครับคือจะมีส่วนหัว ตัว ขาแขน แล้วก็ backpack นะฮะ หัวตัวแขนขา แพ็คนั่นฮะ แล้วก็เป็นอาวุธนะครับอาวุธที่มีสองอย่างคืออาวุธระยะใกล้และอาวุธระยะไกลนะครับ นี่คืออะไรครับคือ beam saber นะซึ่งเขาจะมาทั้งหมดสองเล่มนะครับ เดี๋ยวนะ เขาจะมาทั้งหมดสองเล่มนะครับ อันนี้ตอนที่ว่าตัวตัวตัว backpack ของปู่ครับเขาจะมี beam saber ติดอยู่ สองเล่มครับซึ่งก็จริงแล้วใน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 อาวุธจริงๆของปู่เนี่ยเขามี beam saber สองอันครับเพียงแต่ว่าในการ์ตูนเราจะเห็นเขาแค่ถือดาบเดียวเป็นหลักใช่ไหมฮะเลยเราจะ ไม่ค่อยได้เห็นเขาถือดาบสองเล่มเท่าไหร่แต่แต่เขายังจะเดียวเอาไม้สองเล่มเลยนะ ครับไม่เร็วไม่เร็ว เพราะถ้าเล่นเป็นของ เอช จี จะเขาจะมาสองเขามีเอฟเฟกต์มาตาม beam saber ที่ถือเลยครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็คือ Beam Rifle Beam เรียกว่าเป็น Beam Rifle รุ่นแรกแห่งจักรวาล GUNDAM เลยก็ได้ครับ รูปทรงคลาสสิกมาก ไรเฟิลรุ่นแรกครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยตัวกล้องมันจะต้องเอ่อมันจะต้องขยับได้ด้วยนะถ้าตามถ้าตามถ้าตามในการ์ตูนมันจะขยับได้นะฮะแต่อันนี้มันขยับไม่ได้ครับเป็นแข็งๆนี้เลย อืมอาจจะว่าด้วยความที่ไม่ใช่ของเล่นในรายละเอียดเยอะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้มีละเอียด ตามในการ์ตูนมากนะครับ เดี๋ยว ผมกลับผมให้ดูก่อนนี่ถ้าข้างครับ เนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นในการ์ตูนคือกล้องจะบิดทางนี้ได้ด้วยนะเหมือนปรับองศาการเล็งได้ครับ คือลองกล้องตามโอ้ยทำไมภาพมันแตก ต่อไปครับคือ โล่ครับชิลของปู่นะ จะมีตรงริวเสียตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งของคลาสสิกนะครับ ยิ่งถ้าเราดูการ์ตูนหรืออ่านมังงะของ GUNDAM เห็นว่าโล่นี้เป็นโล่ที่ เอามาใช้บ่อยมากครับ บางทีก็แค่เอาโล่เดิมทาสีใหม่เฉย <laughs> ยิ่งยิ่งพูดจริงไม่ใช่เลยฮะจะมีอย่างนี้ ซึ่งโล่ก็ได้มาสองอันเหมือนกันนะครับ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจเพราะอะไรนะเขาถึงให้มาสองอันนะไม่รู้ว่าเพราะช่องเพราะว่าช่องช่องใส่ครับ อาจจะเหลือก็ได้ฮะเนี่ยเดี๋ยวผมลืมดูตอนอยู่จากช่องนะ ก็คือนี่ฮะ มีช่องใส่เก็บ โล่สองช่องดาบปืนแล้วก็ดาบสองนะครับ ใช่ฮะ โล่อาจจะเพราะว่า ให้มันสำรองเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ต่อไปนะครับก็คือ หอกครับ บี เจ วี อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในการ์ตูนเนี่ยมันเขาใช้เมื่อไหร่นะฮะ อันนี้เรื่องที่ผมลืมจริงอะแต่ผมจะว่ามีมีมีใช้อยู่แต่ผมลืมว่าตอนไหนนะฮะ เป็นหอกบีมหอกนี่ครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งในอาวุธ คลาสสิกในอนาคตนะฮะ ต่อไปนะครับก็คือบาซูก้าครับ แหมบาซูก้าทำมาได้สวยมาก สวยงามจริงครับ มันคือความคลาสสิก ผมชอบอย่างเงี้ย มันให้ลงคลาสสิกเดียวคือบาซูก้า โอ้ มันบาซูก้า ไป ซื้อนะครับ เขาก็ให้มาสองกระบอกเช่นกันครับ เขาให้มาสองกระบอกเช่นกัน ครับ มันคือ ใช่เลย อืม เจ๋งมากครับ ต่อไปนะครับ ก็คือลูกตุ้ม อันนี้แหละที่ผมไม่รู้ว่าใช้เมื่อไหร่ เดี๋ยวนะผมโยนก่อน โอ้ โอ้เดี๋ยวครับ แปะสติ๊กเกอร์อยู่ครับ ไม่ได้แปะกระเทปอยู่ เอามาก่อนนะ ฮะ ลูกตุ้มครับ ในอาวุธของปู่ วันนี้ผมไม่รู้จริงว่าปู่เขาใช้เมื่อไหร่นะ แต่ลูกตุ้มเนี้ยเป็น เป็น นี่เป็นโซ่ใช้เหมือนใช้เหล็กเลยนะ เป็นพลาสหมุนควงๆอย่างนี้ด้วย อ่า ก็จะมีสองอันเหมือนกันนะครับ แต่อีกอันนึง เดี๋ยวนะผมต้องแกะนี่ออกก่อน ขอทำสะดวกด้วยนะ นี่ครับ แต่ว่าที่ด้ามจับตุ้มๆเนี้ยจะไม่เหมือนกับอันเมื่อกี้ฮะ ถ้าอันนี้คือด้ามจับจะมีไว้ให้ปู่จับได้ แต่ถ้าเป็นอันเมื่อกี้ครับ เนี่ยฮะเห็นไหม แต่ว่าถ้าในการ์ตูนด้ามจับเป็นอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเป็นของเล่นเขาเอาไว้สองแบบ เพื่อที่จะให้ปู่จับได้นะ แล้วสุดท้ายนะครับ อีกสองท้ายก็คือ เอ่อ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่สองตรงนี้เมื่อกี้มันโหลดไปนะครับ ก็คือ อันนี้เอาไว้ถือโล่ครับ ที่จับโล่ของปู่นะ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วจะเป็น อันนี้คือเอาไว้ติดด้านหลังนะครับ เวลาบางทีปู่เขาต้องแบกโล่ข้างหลังเนี้ย อันนี้บางบางบางช่วงที่เขาจะเอ่อที่ยาโมโรจะขับปู่เนี่ย แบกโล่ไว้ข้างหลัง แล้วก็เพื่อยิงให้สะดวกขึ้นนะครับ เพราะบางทีต้องถือลำกล้องเล็งเงี้ย อันนี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวดูลูกเล่นของปู่กันนะครับ มีอะไรบ้างนะ ในตัวปู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทีนี้จะมาลองเล่นปู่ดูว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยการขยับไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ คือตัวขยับมีน้อยมากครับ ก็คือจะมีตรงหัวนะครับ ตรงหัวนะ หมุนได้ หมุนได้รอบทิศเลยฮะหัว หมุนได้รอบทิศเลยครับ เดี๋ยวขยับดูทีนะ มัน มันมีแบบจุดขยับให้เป๊ะอยู่ครับ ปึ๊ก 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 คือเล่นไม่เสียแต่ว่าขยับเราจะรู้สึกได้มันตึ๊กติดแหละ ปึ๊ก ตึ๊กเนี่ย มานี่ครับ หัว นี่คือส่วนหัวนะครับ ขยับไปแค่นี้นะ มันก้ม ก้มไม่ได้ครับ หัวนี่คือก้มไม่ได้นะฮะ แล้วก็แขนนะครับ แขนจะแค่นี้ครับ อันนี้ถ้า ถ้า อ้าว ได้ฮะ ผมไม่กล้าเหวี่ยงเกินโทนติด คือเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูตรงขยับแขนนะฮะ เดี๋ยวนะ มันจะติดเองซิว่าเนี่ยเวลาขยับไปข้างหลังนะครับ แค่นี้ แค่นี้นะ แค่นี้จริงครับ แค่นี้ แค่นี้จริง ขยับไปนี้นะ ข้างขวาเหมือนกันนะครับ ขยับแค่นี้นะ ขยับที่นี่ฮะ โอเค อุ้ย หลุด อุ้ย มือหลุด <laughs> จะมีส่วนของแขนตรงนี้นะครับ กับมือนะที่จะหมุนได้ เนี่ยเห็นไหม หมุนได้นะ ด้านขวาก็ เหมือนกันนะครับ จะหมุนได้นะ โอเค มือใช่ไหมครับ มือ มือ มือก็จะหมุนได้รอบทิศนะครับ มันจะเหมือนของเล่นเมื่อก่อนเนี่ย คือขยับไปแค่แขนขาเนี่ย มันขยับไปแค่แขนกับหัว ไม่สิ มันคือขยับไปแค่แขน ผมจะได้ของเล่นเมื่อก่อนผมเล่นอะ ขยับไปแค่แขน แค่นี้จริง อุ้ย ขาก็ ขาก็เหมือนกันนะครับ ขยับไปแค่หมุนไปอย่างนี้นะ ติดแล้ว อ้าว ไปแค่นี้ด้วย ขาเลย ขาหนักกว่าเดิมอีกครับ คือถอด ถอดได้อะไรได้ แต่คือขยับไม่ได้เลยนะ โอ้โห <laughs> ขยับไม่ได้ขยับไปแค่นี้ครับ <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยนะ สุดท้ายลูกเล่นมันก็เลยไปอยู่กับเรื่องของอาวุธที่ให้มาอย่างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้ลองถือกันทีละอย่างดูนะฮะ เอา เนื่องจากลูกตุ้มดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจากลูกตุ้มก่อนนะผมอยากจะได้จาก อันที่เรียกว่าไกลสุดไปต่ำสุดนะครับอันนี้รู้สึกจะถือไม่ได้นะไม่แน่ใจถือได้เปล่านะ ผมลองดูนะผมลองดูว่าจะถือได้เปล่าเพราะว่าข้อต่ออยู่เงี้ยครับข้อต่อเป็นอย่างเงี้ย ตัวจับเป็นอย่างเงี้ยผมไม่รู้ถือเปล่านะ ดูเหมือนจะไม่ได้นะครับ เหมือนทำมาให้เป็นแบบ เอามาให้ดูครับว่ามันมีแบบเครื่องจับตัวจับเนี้ยหรือได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะ อืมครับน่าจะไม่ได้ครับน่าจะไม่ได้แบบนี้ถือไม่ได้นะอันนี้เหมือนเขาทำมาให้เพื่อให้ดูครบๆนะครับให้ดู ครบๆนะ <laughs> มันถือยังไงวะ หรือเกี่ยวอย่างนี้ถ้าเกี่ยวเกี่ยวอย่างเงี้ยมันดูเหมือนถืออยู่ครับถ้าเกี่ยวกับมือตรงเนี้ยครับเพราะมือมีข้อข้อต่ออยู่นะมันถือได้ มานี้ครับทีนี้ถ้าจะถือจริงก็ต้องเป็นเจ้าตัวนี้ครับ เป็นตัวที่มีหัวจับที่เป็นข้อต่อ แบบนี้ฮะมี มีอยู่นะครับ ใส่กับมือของปู่นะ อ่าได้แล้วครับได้แล้ว ต้องต้องเยอะๆเข้าไปหน่อยฮะ ถือได้ถือได้ครับนี่ฮะนี่ถือได้แล้วปู่ถือถือคอถือลูกตุ้มได้แล้ว ผมขอนะนี่ครับ คือรูมันค่อนข้างจะ เล็กไม่ค่อยเข้ากับมือปู่นะครับมันต้องค่อยดันดันเยอะๆเข้าไปหน่อยนะถึงจะเข้าไปได้นะนี่จะถือได้ลูกตุ้ม อุ้ย <laughs> มันเป็นลูกตุ้มแบบทำเมอร์โซ่เลยนะครับมันก็เลยจะทำท่าเหวี่ยงเดี๋ยวเราลองยกดูนะ อืมได้ฮะถ้าจะท่าหน่อยให้สวยเลยผมว่าสวยเลย ต่อไปชิ้นนะครับเดี๋ยวนี้เซตแรกของเราครับก็คืออาวุธที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ แล้วก็ปีกคือบีม เจวีนะฮะ เหมือนกันครับจะมีรูอยู่ที่มือนะครับใส่ไฟได้เลย ว่าเรียบร้อยครับปู่เซตแรกนะ โอเคฮะ ถือว่าทำ ถือถือได้อยู่ครับถือว่าอยู่แต่ว่ามันมีข้อต่ออยู่ตรงนี้ครับที่เขากันไว้ไม่ให้ดึงทำไมทำมาใส่ไม่ซ้อนใส่ลึกกว่านี้ครับใส่แค่นี้เองนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปจะลองบาซูก้าดูนะถือได้ป่ะนะ อ่าถ้าบาซูก้าเนี่ยมันต้องถืออย่างนี้ ครับ ผมลอง ลองดูแล้วมันถ้าจะถือต้องประมาณนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีวิธีถือที่อื่นไหมฮะ แต่คือเพราะว่าตัวตัวช่องใช้ถือครับมันไม่มีเลยครับไม่มีเลยมันมีที่เป็นรูๆตรงนี้ครับแต่ผมคิดว่าน่าจะติดด้านหลังปากผมลองดูนะ ไม่ได้ด้วยฮะถือตรงนี้เหรอ อ่าได้ละนี่อ๋อบาซูก้ามันไม่ถือครับ เนี่ยคือตอนแรกถ้าถือมันต้องถืออย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันดูแปลกๆไปใช่ไหมฮะนี่ครับนี่บาซูก้าจริงอยู่ตรงนี้ครับมันไว้ตรงนี้ <laughs> ได้เห็นรูตรงนี้ใช่ไหมติดเข้าไป จืด อ่า อืม ได้ล็อกอืม ครับ <laughs> อย่างนี้ได้เหรอ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอถืออย่างเงี้ยเหรอ คือว่ามันไม่มันไม่มีด้ามถือเลยครับผมลองดูแล้วมันมีด้ามไว้ถือปืนเลยฮะ มันมีแต่ตรงเนี้ย แล้วทำติดด้วยผมโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว ครับบาซูก้าจะมานี้นะ <laughs> ไงงั้นล่ะ นิ้วต่อไปที่เราจะลองติดกันครับก็คือ นี่ครับ beam saber เองครับเดี๋ยวติดสองลิงก์ดูเลยนะ ชึบ ติดไม่ยากครับเนี่ยใส่เข้าไปรูใส่เข้าไปรูครับใส่ที่รูนะ ก็จะไม่รูตรงมือนะครับก็จะได้เลยครับใช้ได้เลย โอเคลองดูนะ อุ้ย อ่าใช่ป่ะครับปู่ถือดาบสองเล่ม อ๋อ นี่ถ้าคุณขยับจัดทรงท่าได้เหมือนในการ์ตูนหน่อยนี่ผมว่าแจ่มเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เนี่ยฮะปู่ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาถือโล่ดูนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวโล่นะครับแต่ว่ามันจะยังถือไม่ได้ครับมันไม่มีรูถือนะครับต้องติดเจ้านี้ไปก่อนนะครับ นี่ครับ เขาจะมีให้สองแบบก็คือแบบนี้ นะครับแบบยาวแล้วก็แบบสั้นนะ ซึ่งเจ้าแบบสั้นคือไว้ถือครับเดี๋ยวผมทำดูทั้งแบบสั้นแบบแบบถือกับแบบแบบใส่แบบยาวนะครับว่าใช้ยังไงนะ แบบสั้นเนี่ยไว้ถือครับจะมีรูอยู่ตรงนี้ครับมีรูอยู่ตรงนี้ เสียบแล้วจะมีช่องของเขาอยู่ครับ อ่ะฮะเสียบเข้าไปครับให้ลงให้ตรงร่องของเขา ปึ๊บ นะมันใส่ยากนิดครับ มันจะแน่นๆ เออโอเค โอเค <laughs> แล้วก็ทีนี้ครับเราจะได้ที่ถือมาใช่ป่ะครับไว้ใช้ถือโล่นะแล้วก็เสียบเข้าไปตรงมือนี้ครับ มันหลุดจัง เอ๊ะทำไมผมมองเลยมันหลวมๆ อ่าเรียบร้อยครับโล่ของปู่ตรงนี้นะฮะโล่ด้านนี้นะครับทีนี้ มันจะมีอันมาให้ให้เราสื่อถือสองด้านนะครับ ส่วนทีนี้ถ้าจะใส่ด้านขวานะครับต้องเสียบไว้ด้านหลังนะฮะมันจะมีช่องช่องเสียบอยู่ปะได้ปะผมลองดูแล้วมันไม่ได้ฮะมันเสียบต้องเสียบด้านหน้านะครับแต่ว่าเขาไว้สำรองไว้ให้นะครับการหายอย่างนี้นะ ทีนี้มาเริ่มยาวเลยนะครับก็คือ ทีนี้ลองอันยาวดูนะฮะมันคือว่าติดด้านหลังเองครับวิธีคือเหมือนกันครับจะมี รูเสียบอยู่ด้านหลังนะครับตามแล้วก็รูเสียบของโล่นะฮะให้ติดให้รูเท่ากันนะร่องเดียวกันนะครับ นะฮะแล้วครับ ทีนี้เห็นว่าด้านหลังปู่เนี่ยจะมี ตรงนี้อยู่ใช่ไหมฮะช่องเสียบตรงนี้อยู่ครับซึ่งด้านล่างเนี่ยอย่างที่บอกว่าไว้ติดบาซูก้าครับ ที่เราติดบาซูก้าไว้ก่อนนะ แล้วก็ ติดโล่เข้าไปนะครับ มันจะเป็น แนวนอนอยู่นะฮะ เรียบร้อยครับเนี่ยแค่ติดเข้าไปตรงนี้ครับ ก็จะได้แล้วฮะ โล่ ซึ่งเราจะเห็นดูบ่อยๆช่วงที่อัมโบโรเขาจะขับปู่แล้วก็ตั้งท่าปืนถือแบบถือเล็งครับเขาจะเก็บปืนเก็บโล่ไว้ด้านหลังนะเพื่อเพื่อว่า ให้ถือปืนสะดวกนะครับทีนี้อย่างซ้ายเราจะถือกันดูนะฮะก็คือ beam rifle ครับ เหมือนกันนะฮะก็คือ จะมีรูเสียบที่มือครับแล้วก็เราติดเข้าไปเลยนะ ว่า เรียบร้อยครับ ปู่ใช่ครบแพ็ค ถ้าถือให้ครบทุกอย่างที่เขาให้มาแล้วก็ต้องอย่างนี้เลยฮะ เรียบร้อยครับครบแล้วเดี๋ยวลองยืนดูฮะ เดี๋ยวไปตรงไหน ไม่เร็วครับไม่เร็วเลยไม่เร็วเลยนะสปูโอ้โหถือว่า เสียดายที่ใช้ตรงบาซูก้าผมว่ามันควรจะถือได้หน่อยแต่ทำไม่ทำไม่ถือได้นะบาซูก้าทำมาเพื่อที่จะให้เราเออติดไว้แบบในการ์ตูนครับในการ์ตูนที่ว่าเขาจะเก็บปืนไว้ด้านหลังซึ่งตรงเอวหลังเนี่ยเขาทั้งเก็บบาซูก้าเก็บทั้งพวกเออ เอ่อพวกเอ่อ beam rifle ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวได้ลองข้างท้ายดูว่าผมจะลองเอา เออ เอาโล่จากด้านหลังเนี่ย ติดบาซูก้าแทนดูนะครับ มันจะเป็นไงนะ โอเคครับติดไม่ได้ฮะ <laughs> ติดไม่ได้ครับรูรูเล็กไปครับถือถือ ถือไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับไปท่าเดิมก่อนนะ ก็เรียบร้อยนะครับกับ ไอ เจ็ดแปด ของค่ายแบสโตนฮะถือว่าอันนี้ผมมองว่าเหมือนเขาทำมาเพื่อแบบสายสะสมมากกว่านะผมมองว่าทำมาสายสะสมนะว่า จุดขยับการเล่นเนี่ยมันมีไม่มากนะครับอาวุธบางอันยังพิสดารเลยคือบาซูก้ายังอึ้งเลยว่าไม่มีให้ถือซะงั้นนะครับไม่มีทั้งท่าให้ถือได้ไม่งั้นผมจะลองทำท่าแบบในท่าไม่ตายใน Super Robot สามสิบนะฮะที่ปู่เอาบาซูก้าสองอันยิงแล้วก็ปิดท้ายด้วย beam rifle นะครับมันเท่มากนะ เออเสียดายโอ้โหแต่ท่าสวยอย่างนั้นไม่ได้เลย <laughs> อยากเห็นอย่างอย่างท่าอย่างนั้นแต่แบบ โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมไม่ขนาดนี้คืออย่างนี้คือโอเคแล้วสำหรับผมโนเดี๋ยวบอกว่า มันเป็นของเล่นที่แบบ เราไม่ได้ซื้อเพื่อ แบบว่าแค่แค่ความสวยอย่างเดียวแต่คือเพื่อคุณค่าอย่างหนึ่งด้วยครับ จะบอกว่ามันเป็นคุณค่าแห่ง The First รุ่นแรกครับผมบอกไว้ว่า บางครั้งเนี่ย คือการที่เขาใส่ใจกับ The First เนี่ยมันคืออะไรที่ดีนะทำให้เราไม่ลืมว่าจุดเริ่มต้นกว่าจะมาถึงจุดล่าสุดเนี่ย มันต้องเริ่มจากอะไรแล้วกว่าจะผ่านมาตรงนั้นได้เนี่ยต้องเพิร์เจอกับบ้านเราถือว่าเป็นอะไรที่ เจ๋งจริงครับกับการพยายามนำยุคแรกกลับมาทำใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ คือยิ่งการพลาดที่เห็นได้ชัดเลยใช่ไหมที่เราเห็นปู่เนี่ยเขาออกมาเกรดใหม่เกรดอะไรเนี่ยปู่เข้ามาตลอดครับคือปู่ปู่นี่คือ เรียกว่าหนูลองยาชั้นดี แรงไปปะเป็นหนูเป็นเป็นตัวทดลองเกรดชั้นดี เพราะว่า ใครใครเห็นก็ซื้อเพราะว่านี่ใครยังขาดแคลนปู่เนี่ยเขาจะออกเกรดใหม่มาตลอดให้เราซื้อปู่นะครับแบบอืมสุดยอดมาก ซึ่งเมื่อผมก็เองเพิ่งเก็บไปที่เกรดแล้วก็มี เอช จี ด้วยซึ่งอาจจะซื้อ เอ็ม จี มาของปู่มาต่อในอนาคตด้วยนะฮะเราจะถ้าได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมายืนโชว์ให้ดูเลยครับว่า เอ็ม จี เอช จี อาร์ จี เอ็ม จี เนี่ยมันขนาดไหนนะเพราะว่าเรียกว่าลุงบันนี่ทำการตลาด ดีมากไม่ใช่แค่ ซึ่งไม่ใช่ปู่นะ อย่างไรเดอร์หรืออุลตร้าแมนเองอ่ะ อิชิโกะกับอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนนะครับโผล่มาบ่อยเหมือนกันลายของเล่นอะไรใหม่มา เขาจะโผล่มาบ่อยเหมือนกันครับ เอส ไอ ซี อะไรเงี้ยใช่ไหม เอส ไอ ซี ก็จะโผล่มา ถ้ายิ่งถ้ามาเวลอย่างเงี้ยครับอ่าถ้ามาเวลดีซีครับกับอเมริกาอะไรก็ซูเปอร์แมนก็โผล่มาบ่อยเหมือนกันเวลาลายใหม่ๆอะไรออกมาพวกเขาจะโผล่มาเหมือนกันมันมันดีตรงนี้ครับมันดีตรงนี้ที่ว่า ทำให้เราไม่ลืมว่ากว่า ใครคือผู้บุกเบิกใครคือผู้ทำให้แบรนด์นี้ หรือแบบสื่อนี้ถือมาถึงจุด หรือได้ใครคือผู้ริเริ่มเนี่ยครับมันทำให้ เป็นของเล่นเธอเชิงทรงคุณค่า ครับไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องสวยงามระดับ เอช จี หรือสวยงามเปรียบ พี จี ไปเลยแต่ขอแค่มันมีคุณค่าอย่างในตัวของมันที่ผมชอบ ทำให้ผมตั้งใจซื้อตัวนี้เพราะว่าคุณค่าบางอย่างในเจ้าตัวนี้ครับมันเป็นสิ่งที่ว่า ถ้าคนที่รักมันจริงๆ จะชอบมันผมเชื่ออย่างนั้นผมเชื่ออย่างนั้นถ้าคนที่รักมันจริงๆน่าจะชอบมัน เพราะว่ามันเป็นมันไม่ใช่แค่ของเล่นอย่างเดียวมันคือเรียกว่าเป็นคุณค่าบางอย่าง กับสิ่งที่เราอยู่กับมันมาตั้งแต่ต้นแล้วโตมาด้วยกันมานานแสนนานเลยการได้เห็นสิ่งที่ว่าเป็นผู้ริเริ่มเนี่ย ยังคงอยู่ทำให้เรายังไม่ลืมว่า จากศูนย์จากศูนย์ของเราคืออะไร มันดีตรงนี้ครับทำให้ผมชอบแล้วรักงานนี้มากผมถึงซื้อมานะก็ ครับด้วยครับเดี๋ยวการรีวิวของเล่นแค่นี้ครับ ขอไม่คะแนนนะครับเพราะว่ามันไม่เชิงของเล่นที่จะมารีวิวกันเพราะว่า เอ้ยมันไม่เชิงของเล่นที่ว่าจะแบบให้คะแนนได้เพราะว่ามันเป็นของหายากแล้วนะครับ แต่ถ้าเจอเนี่ยมันก็ถ้าเจอผมนะถ้าคุณเป็นแฟน GUNDAM แล้วเจอควรซื้อเก็บไว้ควรที่เก็บไว้ครับเพราะคุณผมรู้สึกว่ามันดีจริง ถ้าใครคุณถ้าคุณเจอ ไอ เจ็ดแปด ลายไหนไซส์ไหนอีก ควรจะเก็บไว้ครับ หรือถ้า หรือจะบอกว่าถ้าคุณเป็นติ่ง GUNDAM แล้วคุณบูชาท่านชาก็ควรจะซื้อแซกของท่านชาเก็บไว้ด้วย ทุกรุ่นนะครับ ว่ามันมันมันคือคุณค่าของการที่ความผูกพันนะครับ ยิ่งถ้าผมเจอตัว อ่าอย่างผมอย่างผมรู้กันผมคนชอบเล่นเกม อาร์ พี จี ชอบ Final ถ้าผมเจอเขาเอา World of Light มาเนี่ย ผมอยากซื้อไว้เหมือนกัน ใช่ไหมครับเจ้าปู่ ใช่เจ้าแปดตัวนี้ก็เช่นกันฮะ คือผมชอบมากครับ เรื่องที่ผมรัก GUNDAM ผมชอบ GUNDAM เลยจะ ซื้อเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ อ่าพอจบวิดีโอเดี๋ยวผมลองใส่ฉากดูนะ เป็นไงบ้างนะ อุ้ยล้มเลย เดี๋ยวผมคงต้องไป ให้ลองดูฉากดูครับ โอเคไหม เดี๋ยวผมต้องลองไปติดกาวไปไปติดดูก่อนนะว่ามันมันจะโอเคไหมนะ เนี่ยครับ ปู่ไอ้จะแปะในฉาก ฉากนี่ต้องอยู่อย่างนี้อ่ะต้องอย่างนี้ถูกไหมถ้าดูจากฉากต้องดูอย่างนี้ใช่ไหมฮะ อุ้ยอุ้ยมือหลุด <laughs> อุ้ย ก็โอเคครับ ขอจบวิดีโอเพียงนี้นะครับไปขอเล็กน้อยเอามาให้ดูกันนะครับ ว่ามัน มันคืออะไรแล้วก็ว่าเหตุผลในการซื้อผมเนี่ยคืออะไรครับเรียกว่าหลายคนจะมีเหมือนกันได้ครับ ถ้าคุณชอบชอบอะไรบางอย่างดูกับมันมานานนะครับ ตั้งแต่เด็กๆยันโตมามันความผูกพันอย่างหนึ่งบางทีดูเขาซื้อของเล่นที่เป็นตัวหุ่นเก่าๆที่เป็นลายใหม่ครับ อย่าง หลายชิ้นเลยที่ดูเขาซื้อมาครับ คือเขารักมันมากจนถึงแบบ พอออกลายใหม่มาก็ดีซื้อตลอด ผมเช่นกันครับ ผมก็ตามแล้วตามกำลังทรัพย์ผมซื้อไหวนะ <laughs> อย่างผมผมรัก GUNDAM ผมไม่ลังเลจะซื้อปู่เลยเพราะว่า มันคือความผูกพันจริงๆครับตลอดมา โอเคครับเดี๋ยวดูนะโอเคไม่ไหว <laughs> ก็ เท่านี้ครับกับวิดีโอไอ้เจ็ดตัวนี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์กดแชร์นะครับ ก็ขอจบวิดีโอเพียงนี้ครับ พบใหม่วิดีโอวิดีโอหน้านะครับวิดีโอของเราจะมาที่ละคลิปนะครับ มาเมื่อไหร่อยู่ที่คนตลอดว่าจะตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่สำหรับนี้ขอลาไปก่อนวันนี้ก็ไม่มีแล้วไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ